สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของทางด้านดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ซึ่งอาจารย์นั้นเนี่ยนะครับเป็นนักวิชาการเป็นคนที่ออกมาให้ความรู้แล้วก็ชัดเจนคือต่อต้าน พวกที่หมิ่นสถาบัน ต่อต้านพวกที่กระทำผิดตามมาตรา 112 แล้วก็หลายครั้งหลายคราเนี่ยนะครับ อาจารย์เองก็ จะถูก กลุ่มคนที่ เห็นต่างกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยนั้นเนี่ย ทำการคุกคาม ด้วยการใช้ถ้อยคำ วาจาที่ไม่เหมาะสมโดยเฉพาะไปคอมเมนต์ไป เขียนเอาไว้เนี่ยนะครับใน Facebook ของอาจารย์ ล่าสุดครับวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 อาจารย์อานนท์นั้นเขียน Facebook เอาไว้น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับ โพสต์แรกเนี่ยอาจารย์อานนท์นั้นเขียนเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่า น้องทนายความไล่ capture ที่พวกทัวร์ลงพบว่ามีทั้งข้อความที่หมิ่นประมาทตัวผมและมีข้อความที่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทำผิดมาตรา 112 ด้วย น้องบอกว่าจะร่างฟ้องแยกกันทำไปทั้งหมด อย่างที่บอกไว้ผมไม่ได้มีเงินจ้างทนายให้ทนายหักค่าใช้จ่ายแล้วที่เหลือจะเอาเงินมาทำการกุศลสาธารณประโยชน์และช่วยเหลือประชาชนคนทำดีทั้งหมดจะแจกแจงบัญชีการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ครับ ทัวร์ที่ลง อาจจะได้ทั้งที่ต้องเสียเงินและอาจจะมีที่ต้องเข้าคุกคดีอาญาแผ่นดินด้วยน้องทนายความเขาจะจัดเต็มให้ครับนี่เป็นโพสต์แรกนะครับที่ทางด้านดร.อานนท์นั้น เขียนเอาไว้ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็ เขียนไว้อีกโพสต์หนึ่งนะ เขียนไว้อีกโพสต์หนึ่งบอกว่าทำจริงไม่ได้ขู่เจอกันในศาล ผมอยากทำการกุศลมีน้องทนายความมาเสนอว่าจะฟ้องหมิ่นประมาททัวร์ลงทั้งหลายให้ผม ผมเลยเสนอไปว่าให้เอาให้ชัวร์ๆฟ้องแล้วชนะและมันไม่สามารถฟ้องกลับมาว่าเราฟ้องเท็จได้ให้เรียกค่าเสียหายให้เหมาะสม ผมไม่ได้มีเงินจ้างทนายเลยบอกน้องทนายไปว่าฟ้องแล้วค่าเสียหายเท่าไหร่น้องเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำคดีของน้องส่วนที่เหลือผมจะเอาไปบริจาคเข้าการกุศลทั้งหมดโดยไม่เก็บเงินไว้เองเลย อย่างตอนนี้ก็มีในใจว่าได้เงินเมื่อไหร่จะเอาไปให้น้องอาร์ตพศุตม์ซื้อชุด PPE แจกตามโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโควิดครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการทำบุญสร้างงานและสร้างกุศลครับผม นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านดร.อานนท์นั้นเขียนเอาไว้2โพสต์นะครับคุณผู้ชมทั้ง2โพสต์นั้นเนี่ยปรากฏว่ามีคนมากดไลค์กดแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดแชร์เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ เรื่องของการบูลลี่เรื่องของการหมิ่นประมาทเรื่องของการคุกคามบนโลกออนไลน์นั้นเนี่ยหนักข้อขึ้นทุกวันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้อย่างน้อยก็มีสชอ.นะครับคอยที่จะมาดำเนินการในการไปแจ้งความดำเนินคดีในช่วงหลังนั้นมีหลายคนนะครับต้องเสียเงินต้องเสียทองต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเพื่อที่จะไปสู้คดีกรณีที่ไปหมิ่นประมาทหรือว่าคุกคามผู้ที่เห็นต่าง ดังนั้นฝากเตือนคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับว่า เวลาใช้โลกโซเชียลใช้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังไม่ไปคุกคามคนอื่นไม่ไปดูหมิ่นไม่ไปให้ร้ายไม่ไปกล่าวโทษคนอื่นเพราะว่าถ้าคุณยังทำอยู่แบบนั้นวันหนึ่งบอกได้เลยว่า คุณจะต้องเสียใจแล้วสิ่งสำคัญคุณจะต้องยุ่งวุ่นวายในชีวิตนะครับเพราะว่า คุณจะต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลและมากไปกว่านั้นมีโอกาสที่คุณจะเสียอนาคตด้วยการนอกจากเสียทรัพย์สินเสียเงินแล้วคุณมีโอกาสที่จะติดคุกได้ดังนั้นใช้อย่างมีสติใช้อย่างระมัดระวังนะครับคุณจะเห็นต่างทางการเมืองอย่างไรก็ตามแต่การกระทำของคุณนั้นทุกคำพูดทุกคำด่าย่อมมีราคาระวังไว้ให้ดีครับ